เคยมาฝึกงานที่นี่ เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนผมอยู่ปี สอง ปี สาม แล้วก็ได้เห็น culture บางอย่างตั้งแต่วันนั้น เราก็รู้สึกว่าเราฝึกงานรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็น family business ที่ manage แบบไม่ใช่ family ขนาดนั้น องค์กรเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง
เมย์ได้รับโอกาสจาก ไอ พี ตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวเข้ามา ช่วงแรกเมย์เป็น trade ต่อมาเป็นเป็นเซลล์ เมย์ทำงานทางด้าน trade marketing มา สิบ กว่าปี เมย์ไม่เคยเป็นเซลล์เลย แต่องค์กรไว้ใจเราในการให้เราเนี่ยมาเรียนรู้ในด้านของเซลล์ที่เมย์อายุประมาณนี้ และต้องไปเริ่มต้นเซลล์จากการเป็นศูนย์ ซึ่งอันเนี้ยเมย์พูดตรงๆเลย เมย์ไม่รู้ว่าเมย์จะหาได้จากที่ไหน เหมือนกัน
ผมจะบอกว่าตอนผมมาที่เนี่ยตอนนั้นผมอายุยี่สิบห้าเนาะเขาให้ผมมาเป็นเรื่องของ Key Account Manager ซึ่งซึ่งถามว่าด้วยอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนนั้นอ่ะมันมันก็ risk สำหรับบริษัทหนึ่งเหมือนกันที่จะเฮ้ย คนอายุเท่านี้เขาจะทำได้หรือเปล่า ที่เนี่ยเป็นที่ที่เปิดประตูให้ผมแบบ มาจอย โดยที่ไม่ได้มีcondition เรื่องอายุ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันแบบคนรุ่นใหม่หลายคนอะ ชอบนะ คือรู้สึกว่าเขาไม่ได้จัดเราแค่แบบคุณอายุน้อยคุณทำไม่ได้ แต่เขามองมองว่าถ้าคุณทำได้จริงอ่ะคุณได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นอันนี้คือโอกาสที่เรียกว่าเป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้รับมา
E-commerce Project เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญที่เป็นหนึ่งใน strategic pillar ขององค์กร ที่จะต้องเติบโตไปข้างหน้า ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยก็คือเมย์ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้าน e-commerce เท่าไหร่นะ แต่กลับกลายเป็นว่าเราต้องมาดูแลในโปรเจกต์นี้ ซึ่งทำให้เมย์ได้พัฒนา skill ตรงเนี้ยไปในตัวด้วย
โอกาสที่เราได้แต่ละอย่างอ่ะมันก็กลับมาพร้อมกับการเรียนรู้บางอย่างที่ไม่เคยรู้เนี่ยมันอาจจะยาก แต่สิ่งที่มันน่าสนุกคือการได้ learning กับมัน ได้ challenge กับมันในทุกๆวันอ่ามันจะไม่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้น่าเบื่อในการทำงาน มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาเนี่ยเราจะวิ่งเข้าใส่มัน brainstorm กันเยอะอย่างเงี้ยผมมองว่าอันนี้มันจะได้ solution แบบใหม่ที่เกิดขึ้น สุดท้ายเนี่ยปัญหาหรือความยากที่เกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นความสนุก แล้วก็สุดท้าย result ออกมา มันก็คือเราจะแก้ไขปัญหานั้น อย่างน้อยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่า achieve แล้ว
การที่เรามี high commitment และ high responsibility หรือในเรื่องของ quality ของการทำงานเนี่ย เราก็จะทำงานที่มี result ที่สามารถทำให้ทางทีมหรือว่าในทีม functional เนี่ยสามารถไปต่อยอดได้นะคะ คือไม่ว่า ไอ พี ให้โอกาสคนทุกคน ไม่ใช่ให้โอกาสแค่ career path แค่โอกาสในการพูดในที่ประชุม อันนั้นก็คือโอกาสแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยเจ้าของแม้ว่าเขาจะลงมา ดูแลเราในระดับการที่พูดคุยกันได้ทักทายทั้งวัน แม้ว่าในที่ประชุมคือเขาเปิดรับความคิดเห็นของทุกๆคน
เรารู้สึกว่าผู้บริหารแบบทุ่มเทแบบเขาทำตัวอย่างให้เราดู management ทั้งหมดเนี่ย support ดี แล้วก็รู้สึกว่าสร้างเขาเรียกว่าสร้าง inspire ให้เราเยอะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบมี passion ในการทำงาน คือที่เนี่ยเขาแบบไม่ได้ดูแลแบบ โอ้อะไรเลยคือเขาให้ให้เราแบบ open open ว่าคุณอยากทำอะไรคุณทำคุณคิดอะไรคุณคิด คุณมีอะไรคุณมาปรึกษา เราคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นองค์กรที่แบบ มันมันกึ่ง global ไปแล้วนะการทำงานแบบนี้รับฟังกัน discuss กันหา solution ร่วมกันหา opportunity แบบมี opportunity เนี่ยไม่เคยปิดเลย คุณลองสิ คุณลองทำสิ คุณทำเสร็จคุณ learning อะไร แล้วคุณจะทำยังไงต่อ เมื่อก่อนเราอาจจะมองแค่ ร้อยแปดสิบ ที่อยู่ข้างหน้าเรา แต่ที่เนี่ยสอนให้เราแบบหันไปมองข้างหลังสิ หันไปมองข้างซ้ายสิ หมุนรอบตัวสิ คุณจะเจออะไรที่มันแบบ ที่คุณอาจจะมองไม่เห็นก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน area ของ I.P. One เนี่ยเราจะมีความ freedom มากในด้านของความคิดโอกาส
ผมรู้สึกภูมิใจนะ คือผมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของที่นี่ มันเกินคาด คือคือคือมันเกินคาดไปหมดเลย ผมว่ารู้สึกว่าแบบเป็นองค์กรที่ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไทย แต่ยังมีความ modern แล้วก็แบบเห็นรางวัลที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ The Most Chosen Brand ใช่ไหมของของ เอช อาร์ ก็ก็มีได้ล่าสุดมาอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเห็นองค์กรเติบโตไปทุกวันอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอะแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจนะครับ เหมือนเป็นคลังหนังสือหนึ่งเออที่สมมติยิ่งคุณอยู่ คุณก็จะได้หนังสือเล่มใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็หนังสือเล่มเล่มเหล่านั้นอะมันสามารถ apply ไปกับ ใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้ด้วย ซึ่งซึ่งจริงๆ ทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นต้องมาจอย ถ้ามาจอยจะเห็นอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณสนใจที่อยากจะเป็นตัวคุณ แต่ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ Company Objective เลยนะคะ คุณนั่นแหละ อาจจะเหมาะสำหรับของ ไอ พี ก็ได้ค่ะ